สุขภาพดีเราต้องผอมไม่ใช่ แล้วความสุขภาพดีเนี่ยไม่ต้องดูที่น้ำหนักเลยจำเอาไว้นะคะว่าอาหารเสริมก็คืออาหารเสริมคำว่า wellness มันเป็นเทรนด์แล้วเนาะมันใหม่มาจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่ในเมืองไทยเนี่ยมันก็เริ่มมาแล้ววงการสุขภาพเนี่ยมันเป็นวงการที่มัน affect ชีวิตของคนจริงๆนะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง MSHAPPYDIET ช่องที่จะชวนให้ทุกคนมีความสุขในการดูแลตัวเองในทุกๆวันนะคะ และ episode ในวันนี้ก็จะพิเศษไปนิดนึงค่ะทุกคนเพราะว่าเมย์อยากจะมาขอพูดความในใจถึงความเศร้าเกี่ยวกับวงการสุขภาพไทยที่เมย์อยู่มาสิบกว่าปีเนี่ยคือเมย์รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้คนหันมาอยากดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้นน่ะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะแต่เมย์ว่ามันมี challenge เยอะมากสำหรับมือใหม่เลยด้วยความที่ไม่ว่าจะเป็นสื่ออินฟลูเอนเซอร์เจ้าของแบรนด์ต่างๆประโคมข้อมูลหรือว่าบรรทัดฐานของคำว่า healthy ที่เมย์จะมีความเห็นต่างไปนิดนึงว่าสิ่งที่เรากำลังเสพอยู่ตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่คำว่า healthy จริงๆนะทุกคนอย่างข้อแรกเลยก็คือการคลั่งผอมของสังคมไทยอะค่ะจริงๆมันอาจจะเป็นเทรนด์ของทั่วโลกด้วยแหละไม่ใช่แค่เมืองไทยอะเนาะแต่ว่าด้วยตัวเองก็คือเคยผ่าน phase นั้นในชีวิตมาแล้วเมย์ก็ไม่ต่างจากหลายๆคนที่เข้ามาดูแลสุขภาพตัวเองด้วยความที่อยากลดน้ำหนักตอนนั้นเนี่ยเมย์ไปเรียนอเมริกาน้ำหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมากิน clean มากขึ้นเพราะว่าอยากลดน้ำหนักแต่เมย์ว่ามันควรจะมีจุดจบอะของการที่ว่าเราอยากผอมแค่ไหนแล้วการที่สื่อหรือว่าการที่แบรนด์ต่างๆเลือกใช้พรีเซนเตอร์ที่ผอมมากๆกับสินค้าสุขภาพมันทำให้ standard ของความผอมหรือความ healthy อ่ะมันบิดเบี้ยวอ่ะคือเมย์ทำ MSHAPPYDIET มาสิบกว่าปีใช่ไหมคะก็จะมีสาวๆหลายคนมาปรึกษาถึงปัญหาสุขภาพตลอดเลยด้วยความที่เมย์เป็น Certified Health Coach ด้วยเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูโปรไฟล์ของสาวๆเหล่านั้นน่ะจากคนภายนอกดูเข้ามาเขาจะดูเหมือนสาวที่ healthy มากเลยนะเพราะว่าเขาแบบ lean หุ่นดีผอมบางคนเนี่ยเมย์ว่ามันผอมเกินไปด้วยซ้ำแล้วเวลาที่เขามาปรึกษาเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอลสูงประจำเดือนมาไม่ปกติผมร่วงเล็บแห้งอาจจะเป็นเพราะขาดสารอาหารหรือบางคนตื่นมาก็คือไม่มีแรงแล้วถึงแม้จะนอนไปสิบกว่าชั่วโมงอ่ะเพราะฉะนั้นเมย์อยากให้ทุกคนมีสตินิดนึงมี awareness ว่าความผอมไม่ได้เท่ากับความสุขภาพดีนะคะความสุขภาพดีเนี่ยเมย์คอยบอกคนที่ติดตามเสมอว่าเราอ่ะไม่ต้องดูที่น้ำหนักเลยน้ำหนักเนี่ยจะเป็นสิ่งท้ายๆที่เมย์จะบอกให้ดูสิ่งที่อยากจะให้วิเคราะห์พิจารณาเนี่ยว่าเรามีสุขภาพดีอยู่ไหมก็คือสัญญาณต่างๆจากร่างกายไม่ว่าจะเป็นพลังงานในการใช้ชีวิตเช่นถ้าเกิดเราสุขภาพดีใช่ไหมเราควรจะตื่นมาด้วยความสดใสอยากออกไปใช้ชีวิตตอนบ่ายควรจะไม่ได้ง่วงขนาดนั้นตอนเย็นเนี่ยก่อนนอนควรจะรู้สึกง่วงเมื่อถึงเวลานอนแล้วก็จะหลับง่ายมีคุณภาพอันนี้ก็คือเป็นหนึ่ง metric ที่เราสามารถใช้ดูว่าเราสุขภาพดีหรือเปล่าอันที่สองก็คือระบบขับพิษต่างๆของร่างกายทุกคนเราสามารถขับถ่ายได้ทุกวันไหมออกกำลังกายแล้วเหงื่อแตกหรือเปล่าร่างกายสามารถขับของเสียออกจากร่างกายได้ไหมประจำเดือนมาปกติทุกเดือนหรือเปล่าคือยังไม่ต้องไปถึงน้ำหนักเลยถ้าเกิดสามอย่างเนี้ยมัน healthy in balance เราจะมีน้ำหนักที่สมดุลอยากให้ทุกคนลองมีสตินิดนึงว่าเราไม่ควรจะอยากผอมผอมผอมอยากให้เราอ่ะมีน้ำหนักที่พอดี เนาะแล้วก็มีแรงในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยอยากขอความร่วมมือจากสื่อแบรนด์ต่างๆเวลาเลือกพรีเซนเตอร์ที่เราจะขายของที่เราบอกว่าเป็นสุขภาพเนี่ยถ้าเกิดเราเอาคนที่แบบผอมเกินไปอ่ะคนไทยก็จะคิดถึงแต่ว่าสุขภาพดีเราต้องผอมซึ่งอย่างที่บอกเนาะไม่ใช่เราต้องมีน้ำหนักที่พอดีค่ะ เรื่องที่สองที่เมย์รู้สึกเศร้าเกี่ยวกับวงการสุขภาพไทยเนี่ยก็คือการ overclaim สินค้า เช่นถ้าเกิดเราเข้าไปในร้านที่เขาเคลมว่าเป็นร้านขายของสุขภาพเนี่ยมันจะมีพวกขนมสดเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะแล้วหลายๆแบรนด์ก็จะเคลมว่าไม่ใส่น้ำตาล no sugar ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เล็กหรือแบรนด์ใหญ่ที่มันจะเข้าตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้วเนี่ยคือเมย์เคยกินเค้กเขาแล้วอร่อยมากเลยนะคะ ข้างหน้าเขียนว่า no sugar no flour คือไม่ใส่แป้งไม่ใส่น้ำตาล แต่เมย์ก็แบบเฮ้ยมันอร่อยขนาดนี้ได้ไง ไปดูส่วนประกอบบอกว่าไม่ใส่น้ำตาล แต่ใส่น้ำตาลทรายแดง ใส่น้ำตาลมะพร้าว จะบอกว่าน้ำตาลเหล่านี้น้ำผึ้งด้วย น้ำผึ้งก็คือน้ำตาลนะคะ จะบอกว่าน้ำตาลหรือว่าน้ำตาลแบบต่างๆ เหล่านี้มันทำให้น้ำตาลในเลือดเราพุ่งไม่ต่างกับน้ำตาลขาว คนที่เข้าใจผิดคนที่เป็นเบาหวานนะไปซื้อขนมเหล่านี้กินเนี่ยเขาก็จะมีความเสี่ยงที่มันเป็นอาการของโรคเขาไม่ต่างกับการกินน้ำตาลขาวเลย คือจะบอกว่าน้ำตาลพวกนี้ไม่ใช่ไม่ดีหรือไม่ควรใช้ทุกคนจะทำขนมให้อร่อยมันก็ต้องใส่ใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ควร mislead หรือไม่ควรทำให้ลูกค้าเข้าใจผิด ถ้าจะไม่ใส่น้ำตาลขาวก็เขียนไปเลยว่าไม่ใส่น้ำตาลขัดขาว ไม่ควรเขียนว่าไม่ใส่น้ำตาลเฉยๆทุกคน ยกเว้นอ่ะคนที่จะใช้ sweetener แทนเนี่ย การใช้ sweetener ไม่ว่าจะเป็นแบบหล่อฮังก้วยหญ้าหวานอะไรเงี้ย คือเขียนว่า no sugar ได้ เพราะว่ากินเข้าไปอ่ะมันไม่เอฟเฟกน้ำตาลในเลือดเรา อันที่สองก็คืออันที่เขาบอกว่าไม่ใส่แป้ง แต่บางแบรนด์เนี่ยบอกไม่ใส่แป้ง แต่เปิดเข้าไป อ้าวใส่แป้งสาลีไม่ขัดขาวหรือใส่แป้งโฮลวีตแป้งโฮลวีตก็คือแป้งเข้าใจไหมคือกินเข้าไปมันเป็น carb เหมือนกันน้ำตาลพุ่งเหมือนกันใครกินคีโตก็คือกินแป้งโฮลวีตไม่ได้เหมือนกันก็คืออยากชวนให้แบรนด์นะคะมีความรับผิดชอบในการเคลมสินค้านิดนึงว่าไม่มีน้ำตาลคืออะไรไม่ใส่แป้งคืออะไรช่วยไปศึกษาอีกนิดนึงนะคะถ้าเกิดไม่ใส่แป้งแต่ใส่ข้าวโอ๊ตเนี่ยเมย์ถือว่ามันเป็นแป้งเขียนว่าไม่ใส่แป้งคือไม่ใส่แป้งสาลีไม่ใส่แป้งขัดขาวไปเลยเข้าใจไหมคะถ้าจะเปลี่ยนเป็นแป้งอัลมอนด์เนี่ยโอเคเคลมว่าไม่ใส่แป้งได้เพราะว่ามีปริมาณ carb ต่ำคืออยากให้เจ้าของแบรนด์ไปทำการบ้านนิดนึงเพราะว่าไหนๆเราจะขายสินค้าเพื่อสุขภาพแล้วเนี่ยเรากำลังเล่นกับสุขภาพกับชีวิตคนอยู่นะคะขอร้องให้ทุกคนมีจรรยาบรรณมากขึ้นหน่อยข้อที่สามเลยละกันไหนๆเราก็พูดถึงการเป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของธุรกิจอยู่แล้วอะเมย์ก็เป็นหนึ่งในเจ้าของธุรกิจที่เคลมว่าขายสินค้าสุขภาพอยู่ก็คือ Plantogenic ใช่ไหมคะแต่ในวงการอาหารเสริมด้วยกันน่ะเมย์อยากจะชวนให้ทุกคนมีสติทั้งคนขายแล้วก็คนซื้อเลยคนขายขายอาหารเสริมช่วยขายเป็นอาหารเสริมอย่าไปยัดเยียดให้เขากินเป็นอาหารหลักเดี๋ยวมันจะขาดสารอาหารเอาค่ะเมย์เห็นคนที่ขายโปรตีนเนี่ยมีลูกค้ามาถามเมย์ว่ากินโปรตีนแทนมื้ออาหารได้ไหมเมย์จะบอกเสมอว่าโปรตีนผงเป็นอาหารเสริมให้กินเป็นอาหารเสริมไปกินอาหารหลักก่อนแต่สมมติว่าเขาบอกว่าเขาอยากกินแทนมื้อเช้าเมย์จะบอกว่ากินแทนมื้ออาหารได้แต่ขอแค่มื้อเดียวมื้ออื่นขอให้ไปกิน whole food หรือว่าอาหารที่มันมีแร่ธาตุสารอาหารต่างๆอ่ะเป็นคาร์โบไฮเดรตไขมันดีวิตามิน พลังงานชีวิตที่มันไม่ใช่อาหารผงอะทุกคนจำเอาไว้นะคะว่าอาหารเสริมก็คืออาหารเสริมไปอ่านเลยว่าเขาเขียนอะไรไว้ข้างกล่อง นอกจากการบอกให้กินอาหารเสริมแทนอาหารหลักแล้วเนี่ยอีกอย่างที่เมย์รู้สึกเพลียมากๆเลยก็คือการขายแบบ overdose บอกให้ลูกค้ากินไปเลยสามซองห้าซองอะไรอย่างเงี้ยเมย์เคยจ้างคนมาเป็นที่ปรึกษาทางการตลาดแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้เขาแล้วนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าจะให้เมย์เพิ่มยอดขายโดยการบอกให้คนกินมากขึ้นอย่างเลอรูบี้หรือผงผักอะไรของเมย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโปรไบโอติกหรือทุกอย่างอ่ะเขาถามว่ามันปลอดภัยไหมที่จะให้ลูกค้ากินมากกว่าหนึ่งซองเมย์ก็บอกว่ามันปลอดภัยเขาก็บอกว่างั้นเราขายเลยให้กินวันละห้าซองเมย์ก็แบบจะไปทำอย่างนั้นทำไมอ่ะคือผงผักก็คือเพื่อความสะดวกแต่เมย์ก็อยากให้เขาไปกินผักธรรมดาด้วยอะค่ะก็อยากให้ทั้งลูกค้าและเจ้าของแบรนด์เนาะมีสติกับการขายของนิดนึงมีจรรยาบรรณว่าหนึ่งอย่าขายอาหารเสริมแทนอาหารหลักอย่า overclaim ว่าอาหารเสริมของเรามันไปแก้โรคต่างๆได้มากมายมันอาจจะมีส่วนช่วยเปลี่ยนพฤติกรรมช่วยปรับสมดุลแต่มันไม่ใช่ยาแก้โรคไม่ใช่บางคนเข้าใจผิดอะไรเงี้ยเราก็คือไม่ไปรักษาตัวเองอย่างอื่นคิดว่าอาหารเสริมเป็นยาวิเศษซึ่งมันไม่ใช่เมย์ยังไม่เคยเจออาหารเสริมหรือยาวิเศษอะไรเลยที่มันแบบกินอย่างเดียวแล้วมันสามารถทำให้เราสุขภาพดีขึ้นได้เลยอะทุกคนรู้แต่ว่ามันต้องทำควบคู่กับการเปลี่ยนพฤติกรรมเพราะฉะนั้นอย่าพูดอะไรรวบๆเนาะช่วยแบบรับผิดชอบในการขายเรานิดนึงค่ะแล้วก็อย่าให้เขา overdose โอเคเหมือนจะมาบ่นเลยอะแต่ว่าก็นั่นแหละอยากชวนให้คนเสพด้วยคนเสพก็อย่าลืมนะคะอาหารเสริมคืออาหารเสริมข้อต่อไปคราวนี้ขอเลื่อนมาถึงทั้งสื่อและอินฟลูเอนเซอร์ค่ะเมย์เข้าใจว่าการที่เราพาดหัวแรงๆหรือว่าการที่เรา extreme ในการพูดอะไรหรือว่าการที่เราทำอะไรที่มันสุดโต่งอะมันขายได้เพราะว่าก็เคยมีคนมีให้คำปรึกษาเมย์เหมือนกันว่าจะทำคอนเทนต์ให้มันแรงๆปังๆอะเราต้องพาดหัวแรงๆหรือว่าเราต้องทำอะไรที่มัน extreme อะแบบฟันธงว่าถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้คุณจะหายเลยแต่อย่างที่บอกว่าร่างกายแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกันนะคะทุกคนต้องระวังว่าแบบคือเมย์จะพูดแล้วมี disclaimer เสมอว่าหลายๆสิ่งที่เมย์ลองอ่ะอันเนี้ยมันคือร่างกายเมย์จะบอกว่าแต่ละคนอ่ะนอกจากร่างกายไม่เหมือนกันแล้วอ่ะในคนคนเดียวกันอ่ะมันยังต้องการการดูแลร่างกายที่แตกต่างกันเลยตามช่วงวัยช่วงฤดูหรือว่าช่วงพลังงานในแต่ละแบบวันอะไรอย่างเงี้ยการที่เรากล้าไปฟันธงถึงแบบการดูแลสุขภาพตัวเองกับชีวิตคนอื่นอ่ะเมย์ว่ามันมีความอันตรายอยู่นะแล้วบางคนอ่ะก็จะแบบเพิ่งเริ่มดูแลสุขภาพเขาก็จะไม่มีประสบการณ์ขนาดนั้นน่ะเวลาที่เมย์คุยกับลูกค้าหรือว่าคุยกับ follower แล้วเมย์แนะนำอะไรเขาไปอ่ะเมย์จะจบด้วยบอกว่าช่วยสังเกตร่างกายตัวเองด้วยนะคะว่าทำแบบนี้แล้วดีไหมเพราะมันดีกับเมย์มันอาจจะไม่ดีกับคุณก็ได้เพราะฉะนั้นอ่ะสำคัญที่เราต้องแนะนำให้คนที่ติดตามเราสังเกตร่างกายตัวเองให้ดีว่าสิ่งที่เรากินหรือว่า life hack ต่างๆที่เราทำอ่ะไม่ว่าจะเป็นการทำ ไอ เอฟ Keto งดน้ำตาล blah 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 อย่างเงี้ยมันดีกับเราแต่ต้องให้เขาสังเกตด้วยว่ามันเหมาะกับเขาในช่วงเวลานั้นไหมไม่ใช่บางคนอ่ะเขาเครียดอยู่แล้วเรายังจะบอกให้เขาไป fasting อดอาหารอะไรอีกมันยิ่งเพิ่ม stress ให้ร่างกายเขาอะทุกคนเพราะฉะนั้นก็รู้ว่า การเคลมสุดโต่งอะไรเงี้ยมันดี แต่อย่างที่แบบที่เรารู้ๆกันอะบางทีคนไทยก็ไม่ได้ชอบอ่าน context ทั้งหมดอะการที่เราเคลมพาดหัวหรือพูดไปแค่ สองสาม ประโยคอะแล้วเขาเข้าใจไปเป็นสิ่งสิ่งนั้นนะคะก็อยากจะให้ช่วยระวังกับคำพูดนิดนึงเนาะว่าเราเคลมอะไรไปอะข้อต่อมาก็คือตอนนี้คำว่า wellness มันเป็นเทรนด์แล้วเนาะมันใหม่มาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ในเมืองไทยเนี่ยมันก็เริ่มมาแล้ว แต่แบบเมย์ก็ search เข้าไปใน Google ใช่ไหมคะ หรือว่าใน Instagram อะไรเงี้ยด้วยคำว่า wellness ในประเทศไทยอะสินค้าหรือ business ที่ขึ้นมาส่วนมากมันเป็นสินค้าหรือ business เกี่ยวกับการลดน้ำหนัก การเสริมความงามทำศัลยกรรมซะงั้นเลย แล้วเขาก็จะเรียกว่าเป็น wellness clinic อะก็คืออยากจะบอกใครที่เพิ่งเริ่มดูแลสุขภาพนะว่า wellness มันแปลว่าการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมเพื่อที่จะทำให้เรามีพลังในการใช้ชีวิต แน่นอนว่าการที่เราแบบอยากทำ anti aging อยากฉีด Botox อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องผิด แต่ว่าอยากให้มี awareness นิดนึงเนาะว่าการดูแลตัวเองอะค่ะมันไม่ได้มีแค่เรื่องภายนอก ก็คือไม่ได้มีแค่เรื่องการลดน้ำหนัก ไม่ได้มีแค่เรื่องความสวยหน้าไม่เหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า wellness จริง ๆ แล้วอะมันยังรวมไปถึงเรื่องจิตใจด้วย mental health ด้าน relationship ความสัมพันธ์กับคนอื่นคนรอบตัว การมีเป้าหมายในชีวิต การ manage เงินได้ก็เป็นหนึ่งใน financial wellness เหมือนกันนะคะ ก็แค่คลิปนี้ที่อยากมาพูดก็คืออยากให้คนมีสติในการเสพคำว่าสุขภาพ เสพคำว่า wellness นะว่าการมีสุขภาพดีแบบองค์รวมมันไม่ได้มีแค่เรื่องการกินหรือการออกกำลังความผอมความงาม แต่มันยังรวมถึงชีวิตในด้านต่างๆ ด้วย ก็แค่นี้แหละค่ะ episode นี้ก็คือมาแบบสั้นๆเนาะอยากมาเตือนสติทั้งผู้บริโภค เจ้าของแบรนด์ สื่อมวลชนต่างๆอินฟลูเอนเซอร์นะคะว่าวงการสุขภาพเนี่ยมันเป็นวงการที่มันเอฟเฟกชีวิตของคนจริงๆนะทุกคนมันเป็นการเจ็บป่วยของคน มันเป็นสุขภาพ เป็นชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งเลยอะค่ะเลยอยากให้มีสติในการแชร์ข้อมูล ในการเสพข้อมูล ในการขายสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ เพื่อที่อยากให้วงการนี้ของไทยอะแข็งแรงเนาะแล้วเราก็มาทำสิ่งดีๆกันจริงๆ ช่วยให้คนมีสุขภาพดีทั้งภายนอกและภายในอะค่ะก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนหรือว่าเพื่อนร่วมวงการคนไหนมีความคิดเห็นยังไงกับวงการสุขภาพหรือวงการ wellness ไทยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้หรืออยากให้เมย์พูดถึงเรื่องอะไรอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลย อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe นะด้วยนะคะ มาพบกันใหม่วันศุกร์หน้าค่ะ บ๊ายบาย